สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า นะครับผม ก็อันนี้เป็น ช่วง Motor Expo นะครับ แล้วก็ผมจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับสำหรับชีวิตเซลล์ ขาย benz หนึ่งคนนะครับ ก็คือ วันที่ แปด นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ด เลยนะครับ ตอนเย็นก็เตรียมรถนะครับ เป็น C สองสองศูนย์ ดี นะครับ ก็เตรียมเพื่อไปส่งลูกค้าวันที่ แปด นะครับ ไปส่งที่ปราจีนนะครับ ก็ ไปตั้งแต่เช้านะครับ ก็ไปส่งลูกค้า แต่ว่าอันนี้ลูกค้าก็ ไม่ไม่ได้ออกวิดีโอนะครับ ไม่ได้สัมภาษณ์นะครับ ก็อันนี้ก็เดินทางไปนะครับ รถสไลด์ไปส่งลูกค้าที่ปราจีน แล้วก็กลับมาถึงโชว์รูมนะครับ ก็ประมาณเกือบ สี่ห้าโมงเย็นแล้ว เราก็มาเตรียมรถอีกคันหนึ่งนะครับ ไปส่งลูกค้าที่นครปฐมนะครับ ไปส่งวันนี้นะครับ เช้าวันนี้ วันที่ เก้าเนี่ยแหละครับ ก็คือไปส่ง เป็น E สามร้อย อี เอ็ม จี Dynamic นะครับ คันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยซื้อกับผมไปแล้วหนึ่งคันนะครับ แล้วลูกค้าก็มาซื้อ E-Class เพิ่ม นะครับ กับผม ก็ลูกค้าก็ไม่อยากออกวิดีโอเหมือนกันนะครับ ไปส่งที่บ้านสวนนะครับ ที่นครปฐมนะฮะ ลูกค้าก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ ตอนเช้าก็ทำสวนทำดู ดูสวนดูไร่อยู่นะครับ ทีนี้ก็เอาไปส่งให้ลูกค้านะครับ ที่นครปฐมนะครับ และวันนี้นะครับ ไปอ่าเล่าให้ฟังนิดนึงเมื่อเช้าก็คือไปส่งรถลูกค้าเสร็จก็มีเลิกประมาณ เก้าโมงลูกค้าจริงๆไม่ได้ซีเรียสเลิกครับขอ ไปตอนเช้าเพราะว่าลูกค้าต้องไปทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยไปส่งถึงบ้านลูกค้าประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆเกือบแปดโมงนะครับ แล้วก็ไปงาน Motor Expo ต่อนะครับ ก็คือต้องไปขายรถในงานด้วยนะครับ วันนี้ทีนี้ก็ฝากน้องให้เขาเตรียมรถไว้ให้นะครับ แต่ด้วยความที่ เอ่ออยากจะกลับมาดูเองนะครับ เพื่อความเรียบร้อยพรุ่งนี้รถสไลด์มารับตีห้านะครับ จะไปส่งลูกค้าที่สุพรรณบุรีนะครับ นัดลูกค้าไว้เก้าโมงนะครับ ลูกค้าบอกไปตอนเช้านะครับ ไม่แบบว่าก่อนเที่ยงได้ไหมก็เลยอ่ะเอาฤกษ์งามยามดีนะครับ เลขเก้าก็ไปส่งลูกค้าเก้าโมงนะครับ วันนี้ก็ จะสี่ทุ่มแล้วนะครับ ก็มาดูความเรียบร้อยนะครับ น้องเขาก็เตรียมไว้ค่อนข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ผมก็อยากจะมาดูให้แน่ใจนะครับ ไม่ใช่ ไม่อยากปล่อยไปโดยที่ไม่ได้ดู ปกติจะดูก่อนนะครับ ทุกคันที่จะส่งมอบลูกค้าก็จะมาดูความเรียบร้อยเองด้วยนิดนึงนะครับ ทีนี้ตอนแรกกะว่า จะไปส่งลูกค้าตอนเช้าแล้วก็จะพักนะครับ แต่มีลูกค้านัดจะมาดูรถที่โชว์รูมพรุ่งนี้บ่ายอีกนะครับ ทีนี้ก็ต้อง รีบไปรีบกลับนะครับ นี่คือ ชีวิตเซลล์ขาย benz นะครับ ไม่ได้สบายนะครับ แต่ว่า ผมชอบมากเลยนะครับ ที่ได้ไปส่งรถได้ไปเจอลูกค้าได้ดูแลลูกค้านะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมผมนะครับ เก็บไว้เป็น ตัวเลือกอีกสักหนึ่งคนนะครับ ถ้าจะสนใจจะดูรถ benz นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวตัดให้ดูบรรยากาศของการเตรียมรถส่งรถของแต่ละคันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆเนาะลูกค้าไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไร แต่เดี๋ยวดูลูกค้าท่านนี้นะครับ ว่าจะ ให้สัมภาษณ์ออกวิดีโอได้ไหมนะครับ หรือไม่ได้ <laughs> อะไรยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับพรุ่งนี้
อันนี้ก็จะเป็นการ มาเตรียมรถนะครับ ก็คือมาเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่าเวลาผมส่งรถเนี่ยผมก็จะพยายามนะครับมาเก็บงานนะครับ เพื่อ เอ่อให้มันเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่ น้องแผนกเตรียมรถเนี่ยเขาจะมีแผนกของเขาอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะทำให้มีขัดเคลือบสีเก็บทำความสะอาดอะไรพวกนี้นะครับ แต่พวกนี้เขาก็จะมีลงน้ำยาลงแว็กลงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความสวยงามของรถ ผมก็จะ มาเก็บก่อนนะครับ มามาดูตรวจเช็คความเรียบร้อยนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็คือมาดูเพื่อความมั่นใจนั่นเองนะครับคันนี้ก็จะเป็น ซี แอล เอส นะครับที่จะต้องไปส่งตอนเช้านะครับคันนี้ออกตีห้านะครับ ก็เลยต้องหนีออกจากงานเอ็กโปมาก่อนนะครับ ก็มาถึงประมาณสักสามทุ่มนะครับ ก็มาเตรียมงานเพื่อความเรียบร้อยความสบายใจ ไม่งั้นก็จะนอนไม่หลับนะครับนะฮะอันนี้ก็จะพยายามเช็คเองทุกคันนะครับ ที่ส่งให้กับลูกค้านะครับ เพื่อความมั่นใจของตัวเองด้วย แล้วก็เพื่อความสวยงามของรถลูกค้าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว จริงๆผมก็ดูทุกคันนะครับ เกือบทุกคัน อาจจะมีบ้างบางคันที่ไม่ทันจริงๆ ก็จะโทรกำชับน้องให้ถ่ายรูปให้ดูหน่อย ดูตรงนั้นตรงนี้ให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็จะ ต้องดูนะครับสำหรับลูกค้าเพื่อความ เรียบร้อยนะครับรถรถรับรถใหม่ๆเนาะก็อยากให้ลูกค้าได้รถที่สวยๆนะครับ ออกไปนะครับ อันนี้ก็จะพยายามดูให้ทุกคันเลยนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ดูบรรยากาศการส่งมอบต่อนะครับผม
สวยๆเลยครับ ซี แอล เอส โอเคครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณดำนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สุพรรณ เอ๊ะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับ
สามชุกครับ
อ่าจะจะถึงสามชุกครับ
สามชุก
บ้านแฟนก็อยู่สุพรรณเหมือนกันครับ แต่ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าตรงไหนนะครับ
อืม
อ่า ทีนี้คุณดำเลือกรุ่น ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี ครับ ชอบอะไรของรถรุ่นนี้ครับ
มันทรงสปอร์ตสวย แล้วก็คิดว่ามันประหยัด
ครับ เป็นดีเซลนะครับ
ครับน่าใช้ครับ
อ่า วันนี้แต่ตอนตองเราก็ไม่ได้เจอกันเลยนะครับ
ไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอ โทรไปคุยแล้วก็จองเลย
ครับ มาเจอกันอีกทีก็มารับรถนะครับ แล้ววันนี้เห็นรถแล้วเป็นยังไงครับชอบไหมครับ
โอเค ถูกใจชอบ
ที่บ้านเป็นสีดำหมดเลยนะครับ
ใช่ ใช้แต่รถสีดำ
คุณดำมันก็เลยใช้รถสีดำ
<chuckles>
<laughs> อ่า แล้วก็วันนี้ อ่า ถ้าคนที่เขาจะเลือกรุ่นนี้นะครับ แนะนำยังไงดีครับว่า ชอบอะไรอะไรแบบนี้ครับ
ก็ ก็มันดีอะ ดูดี แล้วก็ทรงสปอร์ต แล้วก็ประหยัด น่าใช้
ครับ ครับผม
ภายในก็โอเค ทีแรกดูว่าเตี้ย พอเขาไปนั่งแล้วมันไม่ใช่ ดูแล้วไม่คับแคบ
ครับ
นั่งสบาย
ครับผม โอเค พอดีกล้องกล้องผมพังนะครับ ใช้มือถือถ่าย <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ คุณดำที่ให้ผมได้มาส่งรถวันนี้ครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ ออกมาจากบ้านลูกค้าแล้วนะครับ วันนี้รีบครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับ ลืมเตรียม GoPro ด้วยนะครับ กล้องก็น่าจะแบตหมดครับ เมื่อคืนถ่ายตอนเตรียมรถ กลับมาบ้านไม่ได้เช็คอะไรเลยครับ ง่วงนอนมาก วันนี้ก็จะให้แฟนมาช่วยขับนะครับไมเกรนขึ้นอีกนะครับ ก็เลยต้องขับเองนะครับก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้เดี๋ยวบ่ายไปเจอลูกค้าที่โชว์รูมอีกนะครับกำลังจะรีบกลับจากสุพรรณครับ นี่คือที่ออฟฟิศนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มครับ ไม่มีใครอยู่แล้ว แต่ผมยังทำงานไม่เสร็จครับ ตอนนี้ก็ต้องเตรียมเอกสารส่งมอบรถนะครับ เตรียมไว้ให้แอดมินตอนเช้านะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ผมต้องไปงานด้วยนะฮะ แต่ลูกค้าจองวันนี้เราจะรับรถวันที่สิบสี่นะครับ ก็เลยต้องรีบทำนะครับ ครับนี่ก็เป็นการทำงานนะครับในช่วง Motor Expo นะครับ ก็จะหลายเรื่องนิดนึงนะครับ ทั้งไปส่งรถเตรียมรถลูกค้ามาจองรถนะครับ แล้วก็ต้องไปงานด้วยนะครับสำหรับลูกค้าวันนี้นะครับ นี่ได้มาอีกสองจองนะครับ ก็เป็นลูกค้าที่นัดไว้หนึ่งคน แล้วก็อีกคนนึงก็โทรคุยกันนะครับ ติดตามตั้งแต่ในงานนะครับ แล้วลูกค้าก็เพิ่งตัดสินใจโอนจองมาให้นะครับ วันนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็จะต้องรีบกลับบ้านไปหาลูกชายสองคนนะครับ คิดถึงลูกแล้วนะครับ วันนี้อ่าอันนี้ก็คือถ่ายให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้มีแบบประเด็นสาระอะไรมากนะครับ แต่อยากให้เห็นนะครับว่าชีวิตของเซลล์นะครับ เป็นยังไงสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถนะครับ เลือกซื้อกับเซลล์คนไหนก็ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมก็ไปส่งรถลูกค้าต่างจังหวัดเยอะหน่อยก็เลยจะเหนื่อยกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ แต่ว่าก็สนุกดีนะครับ แล้วผมก็ชื่นชอบที่ได้เห็นลูกค้ามีความสุขนะครับ เวลาส่งรถ ผมจะพูดเสมอว่าเวลาลูกค้ามีความสุขครับ เซลล์ก็มีความสุขเพราะว่าผมชอบ Mercedes-Benz จริงๆนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ แล้วก็ถ้าอยากซื้อรถอยากให้อำนาจดูแลก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค เอ ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับผม ผมก็จะมี คลิปเกี่ยวกับ รีวิวรถยนต์นะครับทดลองขับแล้วก็ส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับก็จะมีสัมภาษณ์ลูกค้าบ้างนะครับสำหรับลูกค้าบางท่านที่ยินดีที่จะออก YouTube นะครับออกกล้องนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ไปส่งให้ทุกคนนะครับที่ลูกค้าอยากให้ไปส่งเราก็ไปส่งให้อยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมสวัสดีครับ